สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตาถึง ปัจจุบันนี้นะครับแฟชั่นการทำผมนั้นมีให้คุณได้เลือกกันอยู่มากมายหลายแบบเหลือเกินนะครับ แต่ทว่ามลภาวะและสารเคมีในผลิตภัณฑ์ที่คุณทำผมนั้น อาจจะส่งผลต่อเส้นผมของคุณให้เสียหายได้ ดังนั้นครับวันนี้เราจะไปตาถึงกับการปกป้องและดูแลเส้นผมกันแบบถูกต้องและถูกวิธีด้วยครับ
นี่กุ้ยหลิน เที่ยวเมืองไทย ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆ ที่ดูดี เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้ ไปทุ่งซาฟารี เที่ยวเมืองไทย ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆ ที่ดูดี เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง จี พี Grand Palace รองเท้าซิกนายดีไซน์ที่แตกต่าง
คุณภาพของเส้นผมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผ่านการทำสี ผ่านการทำเคมี หรือผมเส้นใหญ่หรือผมเส้นเล็ก คุณภาพของแต่ละเนื้อผมก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมนั้นๆ ปัจจุบันนะครับ product มันจะมีสำหรับสำหรับแชมพูสำหรับผมเส้นเล็ก เพื่อให้ผมดูหนาขึ้นสำหรับผมเส้นใหญ่ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นก็มีทรีทเมนต์มาก มี moisture มากขึ้น เราหาซื้อได้ตามทั่วไป หรือว่าถ้าเราอยาก play safe ที่สุดก็คือ พยายามทรีทเมนต์ผมที่บ้านก็ได้โดยใช้ wrap คลุมหมวกคลุมอาบน้ำเนี่ยความร้อนจากหนังศีรษะก็จะทำให้เรา หมักทรีทเมนต์ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องไปเสียเงินที่ร้านก็ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือเซรั่มพวก glossing serum เพื่อเพิ่มเพื่อเป็นตัวเคลือบเส้นผมให้เส้นผมป้องกันการเสียจากมลภาวะและแสงแดด เทรนด์แฟชั่นที่เราเห็นก็คือเกาหลี เกาหลีจะทำสีผมแรงมากสีแดง สีชมพูสีอะไรที่อย่างวงดัง ๆ จะทำหมดเป็นแฟชั่น ซึ่งสีพวกนี้จะต้องได้รับการกระทบกระเทือนจากเส้นผมหนัก เพราะว่าต้องมีการล้างสีผมออกก่อนและใส่สีออกก่อน แต่เราจะ protect ได้ไงก็คือต้องหาสินค้าที่มีคุณภาพ แน่นอนที่สุดเราใช้สีระดับอินเตอร์อย่างแบรนด์ดังจากยุโรปหรืออเมริกาไม่ได้ เพราะคุณภาพผมเขาเป็นผมเส้นเล็กและเบา เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากเอเชียหรือคนไทยเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่บ่งชี้เพราะว่าเรา จะทำเพื่อเส้นผมสำหรับคนเอเชียโดยตรง อย่างกรณีที่คุณต้องการให้สีผมได้ตามกล่องหรือตามชาร์ตที่คุณต้องการ สิ่งที่มีวิธีทำมีอยู่สองวิธีหนึ่งคือเข้าร้านทำผม หาช่างทำผมที่เก่งและทำให้ได้ตามนั้น กับกรณีที่สองถ้าอยากทำเอง คุณต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นผมเดิมเราเป็นสีอะไร ถ้าเราเป็นพื้นผมเดิมที่เป็นสีเข้ม เราซื้อสีมาตามกล่องก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าสีตามกล่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผมจากที่เป็นโทนบลอนด์ขาว ถ้าคุณอยากได้สีนั้นให้เหมือนกล่อง คุณต้องมีการฟอกสีผมให้ได้สีระดับบลอนด์และใส่สีกล่องนั้นก็จะได้ตามนั้น กับอีกวิธีหนึ่งคือใช้สีกล่องนั้นซ้ำๆซ้ำๆสักสี่ห้าครั้ง แล้ววันหนึ่งมันก็จะได้สีตามกล่องอย่างมาอย่างชัดเจนครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องตามหาให้เจอก็คือหนึ่งร้านทำผมที่มีคุณภาพ ช่างทำผมที่มีคุณภาพ และสิ่งสำคัญที่สุด สินค้าหรือ product ที่มีคุณภาพ ที่ทำให้เส้นผมคุณได้สุขภาพที่ดีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้จักดูแลตัวเอง หาผลิตภัณฑ์ที่ดีบำรุงตัวเองด้วยหลังจากที่เราต้องไปเผชิญสิ่งที่แย่มาแล้ว
และช่วงต่อไปครับไปดูซิว่าคนดังก็มีวิธีการปันน้ำใจกันอย่างไรไปชมกันครับ
สดชื่นคืนคุณค่า ดื่มอโรเวล่า ดื่มเนเชอรัลวี
ก็เรียกว่ามีเอ่อเขาเรียกอะไรอุบัติภัยนะครับเหตุต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือกันมาจากหลาย ๆ ทางนะครับยังไงก็ฝากนะครับวัยรุ่นนะครับแล้วก็ทุก ๆ คนนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรวิธีการง่ายๆนะครับที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแบบดูแลซึ่งกันและกันของพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยในสังคมเดียวกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook นะครับถ้าเกิดคุณเห็นว่าที่ไหนมีการรับบริจาคนะครับก็แค่ง่ายๆครับ Twitter ไปหรือลง Facebook ไปนะครับให้คนที่เห็นเนี่ยบริจาคตามที่คุณได้ลงนะครับแค่นี้ก็ง่ายมากๆแล้วครับ
มองให้รู้ดูให้เป็นแบบคนตาถึงนะครับพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบห้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกลียวกลาว